การระลึกชาติได้นั้นก็เป็นทั้งปริศนาและกุญแจไขความลับในการเวียนว่ายตายเกิด หลายคนก็ได้พิสูจน์และให้การยอมรับว่า มีผู้ที่ระลึกชาติได้จริง แม้ว่าจะไม่ทราบว่าคนเหล่านั้นทำได้อย่างไร แต่สิ่งที่พวกเขานั้นได้กล่าวถึงในชาติที่แล้ว ล้วนตรงกับความเป็นจริงในชาตินี้ จึงเป็นประจักษ์พยานยืนยันได้ว่าภพภูมิชาติหน้านั้นมีอยู่จริง หลวงปู่บุดดา ถาวโร เป็นชาวอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เป็นพระสงฆ์ที่มีสัญญาเก่า กล่าวคือสามารถที่จะระลึกชาติได้ตั้งแต่เกิด แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น คือท่านสามารถระลึกชาติได้มากกว่าเจ็ดชาติ ท่านก็ระลึกได้ว่านายน้อยมงคลทองผู้เป็นบิดาของตนนั้น คือพี่ชายในอดีตชาติ พี่ชายผู้นี้ก็รักและตามใจท่านเป็นอย่างมาก ทั้งยังเคยสัญญากันไว้ว่าจะไม่ทิ้งกัน ไม่ตี ไม่ด่าน้องชายคนนี้เป็นอันเด็ดขาด ครั้นเมื่อถึงวัยสิบขวบ ท่านก็โดนพ่อลงโทษด้วยการเฆี่ยนตี ทีนี้ท่านก็วิ่งหนีออกจากบ้าน พร้อมไปกับตะโกนว่า พ่อโกหก พ่อโกหก สร้างความงุนงงให้กับผู้เป็นพ่อ ท่านก็เลยเล่าย้อนอดีตชาติถึงความสัมพันธ์ครั้งก่อน ระหว่างตนกับบิดาให้ฟัง ผู้เป็นบิดานั้นก็ตกตะลึง เพราะเรื่องที่เล่ามานั้นเป็นความจริงทุกประการ เด็กชายบุตรดายังเล่าถึงอดีตชาติอื่นๆอีกว่า เคยเกิดเป็นทั้งชาวลาวและชาวไทย กลับไปกลับมาระหว่างสองฝั่งโขง และเจ็ดชาติก่อนนี้ ท่านไม่เคยเกิดเป็นผู้หญิงเลย แต่เสียชีวิตในวัย สิบห้าถึงสิบเก้า ปี ติดต่อกันมาถึงเจ็ดชาติ สมัยที่หลวงปู่บุดดานั้นยังเป็นเด็ก ท่านไม่มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน แต่ได้ไปฝึกหัดอ่านเขียนในรั้วของกองทัพ และก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ด้วยว่ามีภูมิความรู้เก่าจากอดีตชาติเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ระหว่างที่รับราชการทหารอยู่สองปี ก็มีผู้หญิงมาชอบหลวงปู่อยู่หลายคนเลยทีเดียว แต่ท่านกลับไม่สนใจ เพราะว่าประสบการณ์จากอดีตชาติยังตามมาหลอกหลอน วังวนแห่งการเวียนว่ายตายเกิดและความจำได้ ไม่ได้มีแต่หลวงปู่เท่านั้น และยังมีคนอื่นๆที่ระลึกชาติได้ และตามมาสนองกรรมท่าน ซึ่งหลวงปู่ก็เล่าถึงเหตุการณ์กรรมสนอง กรรมข้ามภพข้ามชาติให้ฟังกันว่า สมัยเป็นเด็กท่านมักจะบอกกับบิดาเสมอว่า โตขึ้นท่านจะไม่แต่งงาน จะไม่มีครอบครัว โดยว่ายังละอายใจถึงเรื่องในอดีตชาติที่ท่านเคยมีความรักแล้วต้องอดสู ละอายใจถึงขนาดที่ว่าอยากล้างบางความทรงจำกันเลยทีเดียว เหตุเกิดในอดีตชาติชาติหนึ่ง ท่านเป็นหนุ่มที่มีความพอใจรักใคร่หญิงสาวบ้านใกล้เรือนเคียงนางหนึ่ง จึงเที่ยวไปเที่ยวจีบอยู่เสมอ แทนที่ฝ่ายหญิงจะพูดจาดีๆด้วย กลับพูดรำเลิกถึงอดีตชาติ เคยจับผูกกับรั้วให้อดอยากตาย พอมาชาตินี้จะมารักทำไม พอได้ยินอย่างนั้น ท่านก็ระลึกชาติได้ทันที ว่าก่อนหน้านั้นหนึ่งชาติ เคยเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในประเทศลาว ขณะนั้นท่านก็ป่วย มีหมาตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งมาลอบกินอาหารที่ท่านเก็บไว้ ท่านจึงร้องบอกให้เด็กวัดไล่ตีหมา พวกเด็กวัดนั้นไม่เพียงแต่ไล่ตี แต่ยังจับหมาตัวนั้นผูกไว้กับรั้วอีกด้วย เหล่าเด็กวัดนั้นก็พากันหลงลืม เพราะมัวแต่มาดูแลรักษาท่าน ไม่นานท่านก็เสียชีวิต และหมาตัวนั้นก็ตายตาม แต่ตายด้วยความหิวโหย จึงจองเวรมาถึงชาตินี้ เมื่อระลึกถึงอดีตชาติได้เช่นนั้น ท่านก็เกิดสลดสังเวชใจ และละอายมาก การที่เด็กวัดไปทุบตีสุนัขนั้น เป็นคำสั่งของเจ้าอาวาส แต่การที่จับสุนัขมาผูกไว้จนตายนั้น ไม่ใช่คำสั่งของท่าน มาชาตินี้ สุนัขนั้นจึงจองเวรได้เพียงแค่เรื่องที่ถูกตี สนองกรรมได้เพียงทำให้ท่านรู้สึกอดสู ละอายใจ แต่เพียงเท่านั้นก็ส่งผลให้ท่านไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงอีกเลย และอานิสงส์ในการรักษาพรหมจรรย์ก็ส่งผลให้เจ็ดชาติที่ผ่านมานั้น ท่านไม่ได้บังเกิดเป็นผู้หญิงเลย